สวัสดีค่ะ ตอนนี้ได้ทั้งน้ำปลาร้าถึงจะเป็นยี่ห้อไหมก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้มาหลายขวด ทั้งน้ำปลาร้าทั้งมะตูมแห้ง ทั้งกระเจี๊ยบ ทั้งเฮบูบอย นี่เอามาให้ชมเพียงบางส่วนนะคะ แต่น้ำปลาร้าเนี่ย เพิ่งรู้ว่าถ้าเป็นขวดลายๆ ป้ายลายๆแบบเนี้ย ใช้สำหรับต้ม ไม่รู้แหละ ได้ซื้อมาแล้วขี้เกียจเอาไปคืนค่ะ หลายขวดเลย มีทั้งไมโล มีทั้งโอวัลติน และตาซอย อันนี้น้ำปูนะคะ น้ำปู นี่ที่ไปได้มาใหม่ คือแกงไตปลา แกงไตปลาค่ะ เอาคลุกข้าวกินอร่อยมาก หรือทำเป็นแกงก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลย ซื้อมา5กระปุก 5กระปุกนี่ก็กินได้โหกระปุกนึงนี่กินได้เป็นเดือนนะ เพราะว่าจะกินในช่วงที่นึกอยากเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังมีหลายอย่างเลยค่ะ เอามาให้ชมเท่านี้ แล้วนี่น้ำปลาร้าของเนี่ยค่ะ ปลาร้าบองไม่ใช่น้ำปลาร้า น้ำพริกปลาร้าบอง แม่อีพิมพ์ แต่ว่าลองกินไปแล้วอร่อยดีค่ะ กินกับถั่วอันนี้ค่ะ อร่อย กินกับไข่ต้มด้วย แล้วมะม่วงนี่แหละ มะม่วงลูกเนี้ย แพงแพงมากเกือบ15เหรียญ จะต้องรีบกินก่อนที่มะม่วงจะเน่า ไม่ถูกๆนะคะ คนอื่นอาจจะว่าถูก มันแพง คราวนี้จะให้ดูที่ซื้อปลาหมึกมาจากไชน่าทาวน์ร้านจีน กล่องหนึ่งเกือบ6หรือ7เหรียญจำไม่ได้แล้วค่ะ ก็อบใส่ถาดอันนี้ค่ะ อบเค็มเค็ม เป็นปลาหมึกตัวเล็กๆค่ะ มันเค็มมากเลย ครั้นจะล้างก่อนอบก็กลัวว่าอบแล้วมันจะไม่แห้ง แล้วก็ยังมีอันนี้อีกนะคะ นี่ กุ้งแห้ง ขาวๆนั้นคืออบเมื่อคืน อบไม่นาน ส่วนสีนี้คืออบพร้อมกันกับปลาหมึกค่ะ ใช้ไฟ 350 องศาฟาเรนไฮต์ดำปื๋อเลย จะไม่ซื้ออีกเลยค่ะ เพราะว่ามันเค็ม เค็มมาก ตั้งใจจะซื้อมากินกับส้มตำ แต่รสชาติมันไม่เหมือนกับสมัยเด็กๆที่เคยกินกุ้งแห้งกุ้งฝอยบ้านเราค่ะ กับส้มตำ มันอาจจะเป็นเพราะว่านี่อาจจะไม่ใช่กุ้งจากแม่น้ำจืด อาจจะเป็นกุ้งที่เขาเลี้ยงก็ได้ค่ะ ไม่อร่อย กลิ่นไม่ชวนกินด้วยนะคะ ส่วนปลาหมึกนั้นน่ะ ขมมาก ขมนี่ก็คิดว่าไม่ซื้ออีกแล้ว แพงด้วยแล้วขม ที่ดีใจมากนั้นก็คือ แกงไตปลาโอ้แกงไตปลา อร่อย ตอนกลับเมืองไทยเนี่ยจะต้องหาซื้อยี่ห้อนี้ ให้ได้ ถ้าใครรู้ว่ามีขายที่ไหนที่บ้านเราฮะ ช่วยบอกด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ส่วนมะตูม เดี๋ยววันหลังจะเล่าความเป็นมะตูมแห้งนี่แหละ โดนด่านที่สนามบินของชิคาโกยึดไป เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ แล้วดีใจปลาทุบ ไม่ใช่ปลาช่อน เมื่อวานนี้ไปร้านที่ขายเป็นร้าน grocery ไทยค่ะ น้องที่เขาอยู่ที่เคาน์เตอร์คิดเงินน่ะ เขาอุตส่าห์หาข้อมูลให้เขาบอกไม่ใช่ปลาช่อนครับ แล้วเขาก็เอาปลาที่ทำอันเนี้ยเขาบอกว่าเขาดูจากส่วนประกอบ เพราะตรงนี้จะบอกแต่ปลา น้องเขาดูจากตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะ น่าจะ ไม่รู้ค่ะ น้องเขาดู แล้วเขาเอารูปมาให้ดูค่ะ รูปน่ะคล้ายๆปลานิลโอ้นี่เป็นฟาร์มนะเนี่ย ปลาจากฟาร์มค่ะ ไม่รู้ ลองเอามาชิม อันนี้ก็แพงค่ะ ถุงหนึ่งตั้งเกือบ5 เหรียญ ถือว่าแพงนะคะโอ้ยดีใจ ส่วนแม็กกี้ที่ซื้อมาค่ะ ครั้งก่อนค่ะ มันจะเป็นขวดแก้ว แต่ลูกบอกว่าชอบแบบนี้มากกว่า แบบเนี้ยมันคล้ายมันปรุงรสแล้วมั้งคะ เมื่อวานก็เลยไปซื้อมาใหม่อีก4 ขวดค่ะ ส่วนอันเนี้ยมันจะกิน มันใช้ไหน แกง ลาบ ยำ ต้ม ส้มตำ ก็แสดงว่ากินกับขนมจีนได้นะเนี่ยค่ะ ใส่ยำขนมจีนก็ได้ บังเอิญร้านเนี้ยค่ะ ร้านคนจีนนะ เขาขายแค่ไม้กับอีกยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อนั้นแพงมากเลย8 เหรียญ ส่วนร้านไทยที่ไปเมื่อวานนะเขาก็มีน้ำปลาร้าหลายยี่ห้อเลย อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีค่ะ นี่ซื้อ5เหรียญ99 แต่ที่ร้านไทยขาย6เหรียญ99ค่ะ จะแพงกว่ากัน1เหรียญ ส่วนไมโลกับโอวัลตินเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันค่ะ ยังมีอันนี้อีกนะ นี่ค่ะ นี่ ต้มจับอุบล เป็นก๋วยจั๊บ เป็นก๋วยจั๊บนะคะ เฮบูบอยสีขาว แล้วก็เอ้ย <laughs> สีเขียวและสีแดง แล้วซื้ออันนี้มาสำหรับใส่เฮบูบอย นี่มาจากร้านฝรั่งค่ะ คลับโซดา พี่ที่เดินป่าด้วยกันค่ะเขาทำให้ดื่ม ผสมคลับโซดาใส่ไปในเฮบูบอย แล้วก็ใส่น้ำแข็ง มันกินแล้วชื่นใจดีค่ะ หวานๆแล้วก็ซ่านิดนึง ส่วนอันนั้นเป็น มาม่านะคะ มาม่ารสน้ำตก นั่นก็เคยให้ชมแล้ว ลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ นั่นเป็นกระเจี๊ยบแห้ง โอ้ยแต่ดีใจ ที่ชอบมากนั้นคือมะตูม ชอบดื่มน้ำมะตูม น้ำมะตูมต้มนะคะ ดื่มแล้วชื่นใจดีแต่เสียดาย เวลากลับไทยไม่กล้าที่เอามา เล่าให้ฟังก็ได้ค่ะ ที่ด่านเขาถามว่านี่ชื่ออะไร สิ่งเนี้ย นี่ตอบเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าชื่ออะไร ที่เล่าให้ฟังนี่หลายปีแล้วนะคะ เขาก็เลยบอกว่าฉันงั้นขอยึดไว้นะ เพราะมีเม็ดอยู่ตรงเนี้ย เขาบอกว่ากลัวจะเอามาปลูก จะพยายามอธิบายแล้วนะคะ ว่ามันอ่อนอยู่มันปลูกไม่ได้ แต่เขาก็ต้องยึดไว้ เพราะว่าเขาเห็นเม็ดมะตูม จากนั้นมาไม่กล้าซื้ออีกเลยค่ะ แต่อันเนี้ยเขาสั่งเข้ามาขายเห็นไหมยังสั่งเข้ามาได้ คือถ้าให้เหตุผลเขา แต่ครั้งนั้นเนี่ย บอกชื่อก็ไม่ถูก เพราะไม่รู้จริงๆว่าชื่อภาษาอังกฤษ ชื่ออะไร ส่วนมะม่วงเนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปปอกมะม่วงลูกเนี่ยอุ้ยเกือบ15 ดอลลาร์ แพงมากเลย ส่วนน้ำพริกนี้กินไปแล้วเมื่อเช้าหน่อยนึง กินกับข้าวเหนียว แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วกับถั่วอันเนี้ย ถั่วอันเนี้ยหวานหวาน เป็นครั้งแรกที่ซื้อมาลองชิม อร่อย แต่ว่า ผงชูรสเยอะจริงๆ ผงชูรสเยอะๆค่ะ น้ำปลาร้าทุกอย่างค่ะ ผงชูรสเยอะมาก ถึงอันนี้ก็เถอะ อย่านึกว่าไม่มีผงชูรสนะคะ ผงชูรสเยอะจริง แต่นานๆกินทีไม่เป็นไร แต่ดีใจนะเนี่ยที่ได้แกงไตปลามาแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาเป็นกำลังใจอยู่ตลอดเวลา เป็นกำลังใจเสมอเลย ขอบคุณจริงๆ อันนี้ก็ผิดหวัง เพราะมันไม่เหมือนกุ้งแห้งที่เป็นกุ้งฝอยบ้านเรา สมัยเด็กๆเนี่ยค่ะ สีแบบนี้ กุ้งแห้งน่ะ ที่เวลา ชาวบ้านเขาตาก แล้วพอเขาตำส้มตำ ส้มตำแบบบ้านๆนะคะ สมัยเป็นเด็กๆน่ะ ไม่มีหรอกที่จะใส่มะเขือเทศไม่มีนะคะ ช่วงไหนที่ไม่มีมะนาวเขาก็จะใส่ยอดมะขาม สมัยก่อนเนี่ยมะนาวหมายถึงที่บ้านเกิดนะคะ มะนาวไม่ได้มีตลอดปีตลอดชาติแบบทุกวันนี้นะคะ มะนาวนั้นอุ้ยหายากมาก แล้วเขาก็เอากุ้งเนี่ยค่ะ กุ้งแห้งกุ้งฝอยตากแห้งเนี่ยโรยไปกับส้มตำที่ตำโดยเฉพาะมะละกอหำๆโหอร่อยจริงๆพอเห็นแล้วลองซื้อมากิน นึกว่ามันจะคล้ายไม่เหมือนเลยแม้กระทั่งกลิ่นก็ไม่เหมือน เค็มก็เค็มเค็มเค็มเรียกว่ากุ้งเกลือยังได้เลยค่ะ ส่วนปลาหมึกอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนกับเพื่อนทำคล้ายๆกับ อะไรไม่รู้เพื่อนเขาทำปรุงรสด้วยแล้วใส่ปลาหมึกตัวเท่านี้อร่อยแต่อันนี้ดูสิคะพออบอะสีขาวๆมันน่าจะเป็นเกลือขอบคุณท่านผู้ชมมากๆขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆ ขอให้ทุกท่านมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณมากๆขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ